สมมติว่าผู้ป่วยอยากจะเข้าห้องน้ำปวดหนักนะครับเรา
ครับผม มีด้วยเหรอฮะ
มีไปที่เมนูความต้องการนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเมนูความต้องการร้อยแถบสีหยุดแถวความต้องการก่อนเราคลิก2ครั้งนะครับ
ครับผม
เราดูนะครับ ไปที่ความต้องการนะครับสมมติว่าถ้าเลือกไม่ทันมันจะวนกลับมาใหม่3รอบนะครับ
อ๋อครับผม
3รอบ
ความต้องการ
นะครับมันก็จะบอกว่าต้องการอะไรห้องน้ำอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือคนที่อยากพบนะครับเราก็เลือกไปที่ความต้องการเกี่ยวกับห้องน้ำถูกไหมฮะมันก็จะมีสับเมนูย่อยเข้าไปนะครับซึ่งเมนูเนี้ยเราก็ได้
อ๋อฮะ ครับผม ครับผม
requirement มาจากคุณหมอพยาบาลและผู้ดูแลที่เขามีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ
ครับผม แล้วตอนนี้ครับผมหลังจากที่ออกแบบมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ Senze ตัวนี้เนี่ยมีความเสถียรมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ตอนนี้เราก็ถือว่าค่อนข้างจะเสถียรมากนะครับก็คือว่า accuracy ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะแม่นยำเกิน
ห้องน้ำ
80% นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีของต่างประเทศเนี่ยเราก็ถือว่า
ครับผม
ประสิทธิภาพของเรานี้ก็ใกล้เคียงหรือดีกว่าของต่างประเทศนะครับ
อื มฮะ
สมมติว่าผู้ป่วยอยากจะปวดหนักนะครับอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วนะครับ
อันนี้คือมีทุกอย่างเลย
ครับเมนูเนี่ยเราไม่ได้เป็นเมนูแค่ความสื่อสารอย่างเดียวเรายังมีเมนูความบันเทิงด้วยนะครับซึ่งผู้ป่วยตอนนี้เนี่ยสามารถดูทีวีออนไลน์ได้ดูหนังได้ฟังวิทยุได้เล่นเกมได้
ครับผม อ๋อ
ต่อไปเนี่ยเราสามารถออกแบบให้เขาสามารถที่จะ
ปวดหนัก
เล่นอินเทอร์เน็ตได้
ใช้ดวงตาเล่นเกมได้ด้วย
ถูกต้องครับ
โอ้โห
นะเห็นไหมเมื่อกี้ปวดหนักแล้วก็ตรงระบบมอนิเตอร์มันก็จะทราบแล้วผู้ดูแลก็สามารถที่จะรู้แบบเรียลไทม์ว่าเขาปวดหนักนะครับ
ฮะ อ๋อครับ
ก็จะมาแบบ
นี่ครับผมก็เข้ามาเลยนะครับเนี่ยเมื่อ 24 วินาทีที่ผ่านมานะครับว่าตอนนี้คนไข้ปวดหนักอยู่
ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ไปดูเมนูความบันเทิงบ้างนะครับว่าเขาสามารถจะทำอะไรได้บ้างเพราะผู้ป่วยที่พักฟื้นอยู่บนเตียงตลอดเวลาเนี่ยเขาเกิดความเบื่อแน่ๆนะเขาอยากจะดูทีวีบ้างเขาอยากจะฟังเพลงเขาก็ต้องมีคนคอยช่วยเหลือเขาตลอดเวลาแล้วบางทีเปิดสิ่งที่เขาไม่อยากดูเพราะฉะนั้นเราก็เลยออกแบบ
ครับผม อ๋อ
ความบันเทิง
ให้เครื่องนี้ มันเป็น all in one เลยสื่อสารได้ด้วยให้ความบันเทิงด้วยนะครับ
อื
เพราะผู้ป่วยสามารถเปลี่ยนช่องได้เองเลือกหนังที่อยากดูได้เองฟังเพลงที่อยากจะฟังได้เองนะครับ
ม ทำทุกอย่างได้เองหมดเลย
ลองดูหนังกันไหมฮะเราลองไปดูหนังกันนะครับ
ดูหนัง
ซึ่งผู้ป่วยบางคนอาจจะชอบซีรีส์นะบางคนอาจจะชอบการ์ตูน
อ๋อเราก็จะมีให้เลือกด้วยนี้อ๋อ
เราสามารถสร้างเมนูเข้าไปได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราทำเป็นเว็บแอปพลิเคชันเพราะฉะนั้นเมนูนี้จะเป็นเมนูส่วนตัวสำหรับผู้ป่วยคนนั้นโดยเฉพาะ
อ๋อ
1เขาเลือกภาษาได้
อ๋อครับ
2เขาเลือกเมนูอาหารที่อยากทานได้เลือกหนังที่อยากดูได้นะครับ
ครับ ครับผม
อันนี้สมมติว่าเราเลือกดูหนังสักเรื่องหนึ่งเป็นสารคดี
ครับผม
ตอนนี้ตาผู้ป่วยเนี่ยจะเป็นเหมือนรีโมทคอนโทรลละนะครับ เดี๋ยวกลับไปที่ back ลองไปดูเรื่องอื่นนะฮะลองดูการ์ตูนแล้วกันนะครับลองดูการ์ตูนซึ่งบางทีผู้ป่วยดูไปสักพักหนึ่งอาจจะอยากพักสายตาสมมติว่าดูไปครึ่งเรื่องแล้วอยากจะพักสายตาแล้วกลับมาดูต่อก็กระพริบตาแล้วก็สั่ง
ฮะ
pause ไว้ก่อนแล้วก็จากนั้นก็พอตื่นขึ้นมาก็ดูต่อจากเรื่องที่เราดูค้างไว้เหมือนคนปกติเลยนะครับ
อ๋อ ครับผม แล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราหลับไปอย่างเงี้ยครับระบบเนี้ยจะตัดไปเองด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
จะหน้าจอจะพักด้วยไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับก็ถ้าเราหลับไปเนี่ยหน้าจอมันก็จะค้างไว้มันจะไม่มี sleep mode นะฮะแต่เรากำลังพัฒนาให้มันมีตัว
ครับผม
sleep mode อยู่
ครับผมแล้วตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะปรับเสียง volume ล่ะฮะ
ตอนนี้เนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้
อ๋ออ๋อฮะ
แต่ว่าในอนาคตเราจะพัฒนาให้มันสามารถจะปรับได้เห็นไหมตอนนี้ผู้ป่วยกระพริบตา2ครั้งขึ้นมาเพื่อจะเรียกแถบเมนูด้านล่าง
อ๋อโอเค ครับผม
มันก็จะบอกว่าคุณอยากจะพักไหมอยากจะเล่นต่อหรืออยากจะกลับเมนูหลัก
อื มครับผมนะฮะแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีทดลองใช้หรือว่าใช้จริงแล้วไหมฮะ
นะครับ จริงตอนนี้มี 13 โรงพยาบาลแล้วที่ใช้งานอุปกรณ์ Senze อยู่นะครับเนื่องจาก
กับ
ครับผม
ว่าปีที่แล้วเนี่ยเรามีโครงการที่ทำ
เมนูหลัก
CSR ร่วมกับทางบริษัทแห่งหนึ่งนะครับก็มีการบริจาคอุปกรณ์
ครับ
Senze ให้กับโรงพยาบาลทั้งหมด 10 แห่ง
ครับ
ก็ยกตัวอย่างเช่นจุฬาศิริราชรามาธิบดีสถาบันประสาทศูนย์สุรินทร์เป็นต้นนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็มีโรงพยาบาลของเอกชน 2-3 รายแล้วที่ซื้ออุปกรณ์ของเราไปใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม ครับผลตอบรับนะฮะที่ทางโรงพยาบาลบอกมาเป็นยังไงบ้างฮะ
ผลตอบรับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีโดยเฉพาะเวอร์ชัน3นะครับเพราะว่ามันตอบสนองทุกอย่างเลยหนึ่งมันแปลภาษาได้ลดการทำงานของเจ้าหน้าที่มันมีระบบมอนิเตอร์นะครับมันมีระบบความบันเทิง
ครับผม ครับ ครับผม ครับ
แล้วก็ผู้ป่วยสามารถ customize เมนูได้เองซึ่งมันก็ตอบโจทย์ความต้องการของทั้งผู้ดูแลพยาบาลหมอแล้วก็ผู้ป่วยแล้วก็ญาติผู้ป่วยด้วยนะครับ
อย่างนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะซื้อเนี่ยราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
คือทั้งเซตเนี่ยนะครับก็คือถ้าทั้งชุดนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 240,000 บาทนะครับแต่ว่าเรามีระบบการเช่าใช้เป็นรายเดือนด้วยก็ตกประมาณเดือนละ 9,500 บาทซึ่งราคานี้ถูกกว่าการนำเข้าประมาณ
ครับผม ครับผม
30%
อื
นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีบริษัทไหนนำเข้ามาจำหน่ายจากต่างประเทศนะครับ
ม ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นเวอร์ชันแท็บเล็ตจริงๆเราก็ทำเป็น tablet version ด้วยสำหรับผู้ป่วยที่พอสามารถจะขยับมือได้หรือขยับนิ้วได้นะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 55,000 บาทแต่ว่าฟังก์ชันการทำงานเหมือนกันเลยทุกอย่าง
อ๋อ ครับผม
ครับ
อันนี้คือสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยถึงปานกลางก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน
ก็ใช่ฮะถูกต้องครับก็สามารถมีระบบเช่ามีระบบการ 0% ชำระแบบ 12 เดือนโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ
อ๋อครับผม
กิจกรรม
ครับครับ
ก็คือเป็นทางเลือกให้เขาได้เลือกใช้ได้
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะแล้วนอกจากนี้คิดว่าในอนาคตครับจะมีการพัฒนาไปในทางด้านไหนบ้างครับ
ก็คือตอนนี้เราพัฒนาในเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะครับอนาคตคือเราจะทำลักษณะเป็น mobile application ให้ผู้ป่วยที่อาจจะโหลดเองใช้เองได้เลยนะครับบน
ครับผม
iOS แล้วก็ Android ซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับเป็นแอปพลิเคชันบน
ครับผม
mobile แล้วก็อนาคตเนี่ยเราจะทำเป็นรูปแบบของ robot ด้วย
อื
เป็นลักษณะของหุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุ
ม
หรือว่าเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถที่จะ
ครับผม
ช่วยผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตหรือผู้ป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือในการสื่อสารนะครับหุ่นยนต์นี้อาจจะมีการบังคับทางไกลได้ทำ conference กับหมอได้แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมโยงข้อมูลที่เป็น
อืมฮะ ครับ
database จากโรงพยาบาลแล้วเข้าไปสู่ตัว robot ตัวนี้
ครับผมอันนี้วางแผนขายต่างประเทศด้วยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่ครับก็ปีนี้จริงๆเราก็มีการไปรถโชว์ในต่างประเทศแล้วที่สิงคโปร์นะ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ครับผม
ฮะก็ feedback ก็ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราก็คิดว่า1เราจะไปจดสิทธิบัตรในต่างประเทศ
ครับผม
นะอย่างในยุโรปในตลาดเอเชียเนี่ยเราก็กำลัง ดำเนินการเรื่องสีบัตรอยู่แล้วก็เราจะมีการออกไปรถโชว์ในตลาดอย่างญี่ปุ่น
ครับผม
ทะเล
ฮะ
จีน แล้วก็ตะวันออกกลางนะครับในปีหน้าด้วยนะครับ
ครับผม แล้วมีเป้าหมายตั้งไว้ไหมครับว่าจะขายหรือว่าจะผลิตเนี่ยประมาณกี่เครื่องครับ
ทะเล
จริงเนื่องจากว่าของเราเนี่ยเราผลิตตาม volume ที่มีการสั่งซื้อเข้ามานะฮะซึ่งปกติเวลาลูกค้าสั่งเนี่ยภายในเวลาแค่3อาทิตย์เราก็สามารถจะส่งมอบสินค้าได้เลย
ครับ
เราก็ตั้งเป้าในปีหน้าว่าน่าจะได้ไม่น้อยกว่า200เครื่องในปีหน้าที่จะขายนะครับ
ครับผม อื มครับผมนะฮะงี้ครับถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะติดต่ออยากจะหา ข้อมูลความรู้เพิ่มเติมเนี่ยครับผมสามารถติดต่อหรือว่าหาซื้อเนี่ย
กลับเมนูหลัก
จากคุณปิยศักดิ์ได้ยังไงบ้างครับ
ก็ติดต่อมาที่บริษัท MeditechSolution จำกัดนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ 081-401-3470 นะครับ
ครับ ครับผมหรือว่าที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับคุณผู้ชมคนไหนที่สนใจนะฮะในนวัตกรรม Senze ตัวนี้ครับผมสามารถติดต่อข้อมูลนะฮะหรือว่าขอข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับจากที่อยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ได้รับข้อมูลเยอะมากๆนะฮะจากคุณพี่ปิยศักดิ์ได้รับความรู้กันแบบเต็มที่เลยนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่านวัตกรรม Senze เนี่ยนอกจากจะมาช่วยเหลือผู้ป่วยผู้สูงอายุแล้วนะครับผมยังเป็นอีกหนึ่งนะครับผมที่มาสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยด้วยเพราะว่านอกจากผู้ป่วยเนี่ยจะสามารถที่จะสื่อสารกับคุณผู้ชมได้อย่างสะดวกสบายแล้วนะครับผมผู้ป่วยเองก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็เล่นทุกอย่างได้อย่างผ่อนคลายและเลือกได้ด้วยตัวเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่สร้างให้กับเขาเลยนะครับนวัตกรรมดีๆแบบนี้นะฮะเหมาะเลยครับผมสำหรับคนไทยแบบเราๆฮะและสำหรับวันนี้รายการของเราก็ได้หมดเวลาเพียงเท่านี้แล้วครับผมคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเรานะครับผมผ่านทาง Most Channel นะฮะรายการ Most Exclusive Showroom ครับผมและวันนี้ผมไกด์ศิริชัยชนะเลิศขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ 3 วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่1นะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่2นะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี 12120 หรือโทรศัพท์ 025779999 นะครับ ต่อ 2125 และ 2103 วิธีที่ 3 นะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ